ผลผลิตอีเหลืองน้อยปลูกในดินทราย ตอนนี้มีอายุ เก้า เดือน แต่ว่ายังไม่ถึงเวลาขุดนะคะ รอราคาค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาพบกับลูกอีสาน Channel อีกแล้วนะคะ พร้อมกับผลผลิตสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนั่นเองค่ะทุกคน และในคลิปนี้นะคะก็ได้ขุดหัวมันสำปะหลังอายุ เก้า เดือนให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าหัวเขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นมันสำปะหลังที่เราปลูกก่อนฤดูฝนนะคะ สายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ นี่คือต้นของเขาและนี่ก็คือโคนพร้อมกับหัวดกๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่ได้ขุดลึกลงไปนะทุกคนเราขุดแค่ส่วนนี้ฝั่งเดียว แต่คือฝั่งนี้ก็คือหัวก็มีเพราะว่าเราสังเกตจากอะไรรู้ไหมคะ ลักษณะดินที่แตกออกมานะคะ สายพันธุ์อีเหลืองน้อยนี่บอกเลย หัวดก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนหัวออกรอบต้นด้วย และที่สำคัญคือหัวเขาเนี่ยเวลาที่ขุดนะคะ ไม่เป็นอุปสรรคเลยคือหัวไม่ขาด หัวเขาจะไม่ได้ยาว